ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา ตีสาม พักนี้ชักจะเริ่มเออ ตีสามตีสี่ จะนอนไม่หลับนะคะ อันนี้พี่ณีก็จะมาเลือกเออ เอาเสื้อผ้าไปทิ้งเนาะ ผ้าเยอะมากเลย เราก็จะเลือกแต่ของที่ใส่ได้ เสื้อกันหนาวเยอะมากนะคะทุกคน เยอะจริงๆ เสื้อผ้าเยอะแต่หาผ้าใส่ไม่ได้ เราก็จะมาทดลอง ดูนะว่าตัวไหนใส่ได้ ไหนใส่ไม่ได้ ของ ของเสื้อผ้า ตอนนี้ ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่ มองไม่ค่อยเห็น โอเค ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่ อันนี้ยัง โอเค โอเค เราก็จะมาลอง ลองตัวนี้ดู ตัวนี้ ยังโอเคอยู่ ตัวนี้ซื้อมาก็ ลืมใส่นะคะ มีสองสี มีสีชมพู แล้วก็ สีนี้เนาะ ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย ลืมนะคะ มันเยอะกองท่วมหัวเลย ตัวนี้ ก็ไม่ค่อยได้ใส่นะ เพราะเราจะเก็บใส่รถลากนะคะ ใส่รถลาก เอาไป เอาไปใส่กล่อง มันไม่มีที่ หาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้นะ เยอะมากเลยนะ เราก็จะใส่รถลากเนี่ย เอาไป ใส่กล่องดีๆนะ ซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย เสื้อผ้า <laughs> ไม่มี ไม่มีเสื้อผ้าใส่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะ แต่เราจำเป็นจะต้องเออ เอาไป ใส่กล่องเนาะ นี่ก็เก็บใส่ อันนี้ใส่รถ รถคันนี้ ใส่รถลากไป โอ้ย ก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน ทีนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ ตอนนี้ยังเก็บ ยังเก็บไม่ได้อยู่ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้อยู่ มันเยอะ ขอโทษนะคะ ไม่สุภาพโป๊หน่อยเพราะว่า ถ้าเราสมมติว่าเราลองเสื้อเนี่ย เราใส่เสื้อตัวข้างในบางทีมันไม่เข้า มันไม่เข้ากับ เออ เออ ชุดเนาะ เออ อันนี้ก็ลืมใส่ <laughs> สองปีสามปี เท่าไหร่ ลืมนะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาไปใส่สักหน่อย ลืม มีทุกสี แต่ไม่ได้ใส่นะ ตอนนี้อุ่นมากเลย ไปลืม จะ ลากาบ โอ้โห เราก็จำเป็น อันนี้อุ่นดิ นี่ยังเก็บไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวจะใส่เลยวันนี้ วันนี้จะไปหาหมอฟิสิโอ เดี๋ยวจะใส่เลย